พวกเรานะครับในช่วง
ห้องครัวตัวน้อยครับ
ห้องครัวตัวน้อยครับแล้วคุณครูอยู่กับพวกเราในวันนี้นะครับ ก็คือเชฟเอนั่นเองจาก Smart Cooking Club นะครับ สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
ับ
ับ
ครับ
อ่าพอครับปลาอย่างเงี้ยนี่ปลาอะไร
แม่ไม่ยากเลยครับ ดูก็รู้แล้ว
ว่าเป็นปลา
ปลาช่อนเลยครับ
ไม่ใช่ครับน้องพรอ่ะถามวิกเตอร์ก่อนนี่ปลาอะไรครับ
ปลาแซลมอนครับ
เห็นไหมวิกเตอร์รู้เลย
เห็นไหมล่ะปลาแซลช่อนก็บอกแล้ว
มันปลาแซลมอน
แซลมอน เออ นั่นแหละคือคือกันแหละนะ
แล้วนี่วิกเตอร์รู้ได้ไงครับเนี่ย
ถามคุณครูตะกี้อะครับ
อ้าวโธ่ เราก็คิดว่ารู้เองโอเคไม่เป็นไรนะครับ
เออ
จากที่เราเห็นก็มีปลาแซลมอนอยู่ตรงนี้น้องก็เดี๋ยวเราจะมาดูวัตถุดิบสำหรับทำเมนูแซลมอนซาชิมิกันเลยนะครับไปกันเลย อ่าตอนนี้นะครับเราทุกคนก็ได้รู้วัตถุดิบสำหรับเมนูนี้กันเรียบร้อยแล้วนะครับงั้นเรามาเริ่มลงมือทำขั้นตอนได้เลยครับคุณครูอ่าทำอะไร
ถูกต้องครับ มา
ครับ
ก่อนครับคือเราจะเช็ดปลาถูกไหมฮะ
เช็ดปลา
ใช่ครับ
เราเช็ดทำไมอะครับ
เช็ดเพื่ออะไรครับ
เช็ดเพื่อเราจะเอาเมือกปลา
ครับ
ที่มันคาว
ฮะ
ที่มีความสกปรกออก
ครับ
อ้าวแต่เราก็กินเนื้อข้างในอยู่แล้วไม่ใช่
นะครับ
ถ้าเราไม่ได้ทานหนังปลานะ
ใช่ครับ ถ้าเราไม่เช็ดออก
ครับ
หนึ่งเนื้อปลาจะคาว
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีพยาธิ ที่ผิวหนัง
อืมครับ เพราะว่า
นะครับ
เวลาหั่นเราต้องผ่านหนังลงไปเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ต้องให้ความสะอาดด้วย
ครับ
โอเค หลังจากนั้นเช็ดเสร็จแล้วนะครับ
อ่าครับเช็ดเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว ก็จะเริ่มหั่นกันละ
เออโอเคครับ
นะครับ
โอเคครับส่วนไหนก่อน
เราจะเอาหัวออกก่อน
อ่าครับอ่ามีดที่ใช้ก็จะเป็นมีดเฉพาะสำหรับการหั่นปลาเลยเนาะ
นะครับ ใช่ครับเอา
อ่านี่
โอ
หัวออกก่อน
จะอันตรายนิดนึงนะครับ
้ยโอ
นะครับ
แต่ลืมต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะครับอ่า
้ย
หนึ่งข้าง
เอาหัวมาก่อนแบบนี้
ครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง
อ่าครับเปลี่ยนด้าน
ข้างหนึ่ง
อ่าครับ
ข้างหนึ่ง
อันนี้นี่คือไซส์ใหญ่ที่สุดแล้วใช่ไหม
อ่าระวังนะ
โอ้ย
ครับปลานี้
มีใหญ่กว่านี้นะครับ
โอ้โห
อืม
อันนี้มี
อ่า
อันนี้เล็กแล้วแหละ
อ๋อนี่คือไซส์เล็กแล้วนะ
โอ้โหอันนี้คือเล็ก
นี่แล้ว
โอ้นี่คือเล็ก
โอ้ย
โอ้โห
เราก็จะได้หัวมาหนึ่งชิ้น
อ่าครับแบบนี้
ครับ จากนั้นก็จะเอาเครื่องในตรงนี้ออก
ตรงนี้คืออะไรครับนี่คือเหงือกเหรอ
เป็นเหงือกมันครับ
อ๋อครับ
และเหงือกนี้เราทานได้ปะครับ
นั่นไม่ได้แล้ว
แล้วหัวครับ
แข็งมากเลย
ครับ แข็งมาก
หัว
อันนี้จะทิ้งนะครับ เดี๋ยว
อ่าครับนี่เรา
ทิ้งโอเค
นะครับ
ทิ้งก่อน
ครับ
โอเค
ปลาสดมาก
อ่าครับยังมีเลือดอยู่เลย
มีสีเลือดอยู่ ระวังนิดนึงนะครับ เพื่อความสดนะครับ
ฮะครับต่อไป
จากนั้น เราก็จะหั่นตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าแก้มปลา
แก้มปลาครับ
เสียตรงกลางเลย
ทำไมถึงไม่หั่นเคียวไปเลยตรงขา
หั่นเคลียร์ไปเลย ตรงนี้มันจะมีกระดูกตรงกลางครับ
อ่านี่ไงเนื้อเป็นสีส้มเหมือนที่เราเห็นกันแล้ว
อ๋อ
ใช่ จากนั้นเราก็จะสไลด์ออกมาหนึ่งชิ้นนะครับ
ครับ
ครับ
อ่านี่จะอันตรายนิดนึงระวังด้วยนะครับ
ครับอันตรายนิดนึงนะครับ
โอ้ย
ผ่าครึ่งเลยครับ
มีดนี่คือต้องใช้เป็นมีดเฉพาะเลยสำหรับแล่ปลา
มีดเฉพาะครับ ใช่เลย
อืม
นี่ไง
อ๋อ
นี่ไงเป็นสีส้มแล้ว
นี่ไง สีส้มแล้ว
โอ้
โอ้โหเนื้อมันอือหื
ย อื
อ
ครับ
ม
จากนั้นเราก็จะเอาเนื้อออกมาแล้ว
อ่าครับ
โอ้
อ๋อนี่ไงหน้าตาเหมือนปลาแซลมอนที่เราเห็นแบบว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเป็นชิ้นๆแผ่น
อ๋อ แล้วก็มีกระดูกตรงกลาง
ใช่ อันนี้จะต้องบรรจงนิดนึงค่อยๆนะครับ
ๆครับ
ไม่ให้เนื้อแตก
อ่าครับ
คือเราต้องหั่นกระดูกไปด้วยเหรอครับหรือว่า
ใช่ครับ
อืม
โอ้ยโอ้ย
อืม เอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ยเอ้ย
อุ้ย
ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
มีลุ้น มีลุ้น
โอ้
ว้าว
นะเนื้อปลาอันนี้
อื
ไปปิดรายการกินเลยดีกว่า
มไป
อ่า ขั้นตอนต่อไปจะทำอะไรกันต่อครับคุณครูหลังจากเราหั่นเรียบร้อยแล้ว
สังเกตนะครับ
ฮะ
ตรงกลาง ลองเอามือลูบมาดู
ครับ ฮะ
เห็นไหมครับ จะมีก้างอยู่ตรงช่วงนี้
อ่าครับยังมี
ช่วงลายนะครับ
เหมือนเป็น
เราต้องเอาที่หนีบ
อ๋อ แข็งแข็งอยู่
ช่วยกันดึงก้างออกนะครับ
ครับ
ครับ
ไม่อย่างนั้นแล้วเวลาเราเสิร์ฟเนี่ยจะมีก้างปลาติดไปด้วย
อ่าครับ
อันตรายมากนะครับ
อ่า อ๋อเพราะว่าที่เราดึง อ่
ใช
โอ้
า นี่
่
มาวิเตอร์ลอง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 
ลองดูไหมลองดูไหมอ่าลองดู ลองดูครับ
ตรงนี้ติดอยู่อันนึงอันนี้อันนี้
ดึงมาทางนี้
ดึงให้ดึงมาทางนี้ลงลง
ดึงทางซ้ายนะครับ
อุ้ย
เพราะถ้าเกิดว่าถ้าเราดึงย้อนไปทางขวา
อุ้ย
ครับ
เท่ากับว่าไปดึงฉีกเนื้อปลาให้แตก
เอ้ย
อ๋อครับ ต้องดึงย้อนทางนี้
เราดึงไปทาง
ออกไหมออกไหม
ลายปลา
ออกเลย
ดึงดึงไม่ออก
ลายเนื้อ อ่าใช่ใช่
มามา ขอลองมั่ง
ดึงมาทางซ้ายนะครับ
ดึงมาทางซ้าย
ตรงไหนอะอยู่ไหนอะ
เห็นไหมเขาจะเป็นสีขาวๆเม็ดเล็กๆตรงนี้ครับพอสอันนี้
อ๋อ
เห็นไหมตรงตามจำนวนเส้นตรงนี้เลยขาวๆอยู่
มันเล็กมาก
ก็จะมีกล้างอยู่
ใช้ได้เลย เก่งครับ เก่งครับ
อ่า นี่อีกอันนึงได้มาแล้ว อ่า ตอนนี้นะครับ เราก็ดึงก้างเล็กจากปลาแซลมอนออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปทำอะไรต่อ
ถูกต้อง
ครับ คราวนี้เราจะหั่นให้กับชิ้นพอดีพอดี
ครับคุณครู ครับ
ชิ้นนี้เราจะตัดสองครั้ง
ฮะ
นะครับเพื่อให้ได้ชิ้นใหญ่
ครับ
จากนั้นเรามาซอยเป็นชิ้นเล็ก
สามชิ้น
ครับ
นะครับลองดู
อืม
โอเคเอาเลย
นะ
ครับหนึ่งโอ้ย
โอ้โห โอ้โห
แต่ตรงกลางนี่ก็คือกระดูกไม่ใช่ครับ เราไม่ต้องเลาะออกเหรอ
ครับ เห็นไหมครับ เราจะแบ่งเป็นสามชิ้นนะ
อ่
ครับแบ่งเป็น
ครับสามชิ้นใหญ่
า
สามส่วนใหญ่ๆฮะ
ครับ
ครับผม จากนั้น
หลังจากนั้น
เราจะหั่น เห็นลายไหมครับ
ครับ
ครับ
ช่วงกลาง เราหั่นไปที่ลายได้เลย
พอดี
อ่าครับ
โอ้โหอ
นะครับ
โอเค ใช้ลายเป็นตัวแบ่งเนาะ
ืม
อันนี้คือหนึ่งชิ้นละที่เราต้องใช้
อ๋อ
อ่าครับ
ครับ
อันนี้จะเหนียวนะครับ
อ๋อครับ
ครับ
เราก็ไม่ใช้ นี่คือชิ้นพุงปลา
อ่าครับ
ครับ เห็นสีขาวๆนี่ไหม
ครับ
ครับผม
อันนี้ทานไม่ได้
เอาทำไม่ได้เหรอฮะ
อ๋อ
จะเหนียว
ครับก็ต้องเลาะออก
นะครับ
ต้องเลาะออก
เราจะสไลด์ออกซะ
อ่า โอเค นี่
โอ้สไได้บางมากเลยครับ
ตัวนี้จะแข็งเห็นไหมฮะ
อ๋อจะหั่นลำบาก
อืม
หั่นลำบากแข็ง นี่คือเหลือชิ้นที่เราต้องใช้อัน
อ่าได้แล้วชิ้นที่สอง
อ่าครับ
นี้จริงๆแล้วเก็บไว้ต้มซุปได้นะ
อืมและในขั้นตอนที่เราหั่นแร่อะไรทั้งหมดเนี่ยฮะ
โอ้โห สไลด์
ครับ
ปลานี่คือต้องเย็นไหมครับต้องเย็นตลอดเวลา
ครับถ้าสังเกตเรา แตะที่เนื้อปลาจะมีอุณหภูมิอยู่
ครับ
ยังเย็นอยู่นะ
อืมครับ
อื
ครับ
ม
อ่าครับเราหั่นเป็นชิ้นใหญ่เรียบร้อยแล้วเราจะทำอะไรต่อครับ
ใช่ครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนฆ่าเชื้อ
ครับ
นะครับปกติแล้วมันจะมีเชื้อแบคทีเรียอยู่ที่
ครับ
ฮะ
ผิวหนังปลา เพื่อความปลอดภัยและก็การท้องร่วงท้องร่วง
อ่าครับเพื่อความสะอาด
เราก็ใช้เกลือนี่แหละเป็นตัวฆ่าเชื้อง่ายๆนะครับ
ครับ อืม
ฆ่าเชื้อนี่เราใช้มีดไม่ได้ครับ
ไม่ใช่ครับ
<laughs> ผมว่าใช้มีดน่าจะเร็วกว่าแทงเลยอ่ะ
อ๋อครับ
อ๋อ แล้วตอนที่เรามาทานนี่เขาจะไม่เค็มเหรอครับ
เราจะล้างออกครับ
อ๋อครับเขาจะไม่มีผล
ล้างโดยผ่าน
อืมเราไม่
ต่อรส
น้ำ
รู้สึกเลยนะเวลากินเนี่ย
นี่คือการฆ่าเชื้อโดยวิธีธรรมชาติและรักษาเนื้อปลาให้อยู่ในสภาพปกติ
อืม
อืมครับ
ก็คือเขาจะไม่มีผลต่อรสชาติ
เป็นเป็นเทคนิคการใช้งานอยู่เหมือนกัน
ครับ
ส่วนหนังข้างหลังนี่คือเราทานได้ใช่ไหมครับหรือไม่ได้
ได้ครับ
อืม
อ๋อ
อร่อยมาก
อ๋อครับ
ปลาแซลมอนเป็นปลาที่ ประโยชน์แทบทุกส่วน
อ๋อครับ
เราใช้ได้ทั้งหมดเลย
ครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะใช้แรปนะครับชิบโยชิบเยชิบกระเดวชิบกระเดวโย
ไม่ใช่เป็น ฟิล์มถนอมอาหารเนาะครับ
อ๋อ คนละแรปกันใช่ไหมครับ
คนละรับกัน
เราจะปิดเอาไว้เพื่อรักษาอุณหภูมินะครับแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นช่องปกติ
ครับ อ่าครับ
ประมาณห้าองศา
ห้าองศา
ครับ
นานแค่ไหนครับ
ครึ่งชั่วโมงครับ
อ่าครึ่งชั่วโมงนะครับอ่าครับซีเรียสบอลแล้วเราทำอะไรต่อครับ
ครับ แบบนี้เราแรปไว้แล้วเราก็จะหมักทิ้งไว้ในตู้เย็นนะครับอุณหภูมิปกติไม่ต้องแช่แข็ง
อ่าครับ อ่าครับโอเคครับถ้าอย่างนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็พักการทำอาหารไปสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าน้องสาวคนสวยของเพิร์ทเดี๋ยวรอพวกเราทุกคนอยู่แล้วนะครับในช่วงอาเซียน
ครับ
ยำ
ยัมมี่ กลับมาพบกับพวกเรานะครับในช่วงห้องครัวตัวน้อยในช่วงที่สองนะครับโอเคขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนอะไรครับ
ครับ
ครับ
คุณครู
หลังจากที่เราได้ชิ้นเนื้อปลาสำเร็จรูปที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับครั้งสุดท้ายเราโรยเกลือถูกไหม
ครับ อืม ครับ
เราล้างน้ำออกนะ
ใช่
ฮะ
ครับแล้วก็ซับให้เนื้อปลาแห้ง
ครับ
เวลาล้างนะครับอย่าล้างนานแค่ผ่านน้ำแล้วก็เอามีความรู้สึกว่าจะมีเศษเกลืออยู่เราแค่เอาเกลือออกให้รู้สึกว่าหมด
เอาถ้า ถ้าเกิดเราล้างนานเขาจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ ก็เนื้อปลาจะจืด
โอ
อ๋อเนื้อปลาจะจืด
้
ใช่ฮะ
แสดงว่า
อ๋อครับ
แล้วก็เสียง่าย
อยู่ในนี้เขามีรส เขามีรสชาติ
รสชาติรสชาติเนื้อปลาจริงๆจะหายไป
อืมครับ
เพราะเราแช่น้ำนานเกิน
โอเค
นะครับแค่ล้างผ่านเฉยๆแล้วก็
อ๋อ
ครับ
ครับผม
ซับนะครับ
โอเค
จากนั้นเราจะ ตัดเลยก็ได้หรือจะสไลด์หนังออกก็ได้
เราจะทำยังไงครับ
นะครับเราสไลด์หนังออกแล้วกันนะครับ
ใส่หนังออกแล้วกัน
ห้ามทิ้งนะ
ห้ามทิ้ง
ต้มซุปได้ใช่ไหมครับ
เก็บไว้ย่างเก็บไว้ย่าง
อ๋อลองไว้ย่างใช่ไหม
ครับ โอเคจากนั้นเราก็ได้เนื้อปลาละพร้อมใช้ละ เราก็สไลด์นะครับ
อ๋อ
หนึ่งชิ้นเห็นไหม
บางๆโอ้
นี่คือซาชิมิ
ย
ครับ ปริมาณอยู่ที่เราว่าเราจะเสิร์ฟกี่ชิ้นนะครับ
ครับ
ครับผม
โอเค อันนี้จะเป็นหัวไชเท้า
โอ้มันค่อนข้างสกปรกนิดนึงนะครับวันนี้
ครับ ทำไมล่ะ
ใช้เท้า
โอ้ย
อันนี้มุกนะครับ
มุกครับ
<laughs>
หัวไชเท้านะครับมาเป็นลูกเราก็มาสไลด์
ครับ
อันนี้เราใช้เครื่องสไลด์เลยได้เป็นเส้นค่อนข้างสวย
เราเปลี่ยนเป็นผักแบบแตงกวาอะไรอย่างนี้ไม่ได้ครับ
อ่า
แตงกวาไม่ได้ต้องใช้หัวไชเท้ากับ แครอทเท่านั้นเครื่อง
อ๋อครับ
คือเครื่องเขาเฉพาะ
อืมครับ
นะครับ
ครับ
ใช้สองสี
ครับผม
นะ
อ๋อยน่ากิน้
โอ ย
เอ้ย
อ่าโอเคครับแล้วเราจะมีแบบว่าเป็นซอสอะไรจิ้มด้วยไหมครับ
ครับ อันนี้จะเป็นโชยุ
อ่าครับ
อ่าครับ
ทานคู่กับโชยุนะครับ
ครับ
เราใช้ซอสอย่างอื่นไม่ได้ไหมครับคือเขาบังคับ
ไม่ค่อยอร่อยครับทานน้ำปลาไม่อร่อย
อ่
อ๋อครับ
กลายเป็นแซลมอนแช่น้ำปลา
า
อืมครับ
อันนี้
อ่าแต่ใช้พวกซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวได้ใช่ไหม
ไม่ได
ไม่ได้
้
คราวนี้โชยุถ้า โดยสำเร็จรูปแล้วเนี่ยก็จะมาค่อนข้างเข้มข้น
ครับ ฮะ
เข้มข้น
อยู่ที่เราถ้าเราต้องการที่จะให้เจือจางก็ผสมน้ำ
ผสม
น้ำ
ครับ
น้ำเปล่าธรรมดาเลย
ร้อน ครับน้ำเปล่าเนี่ยครับจะต้องสุกนะครับ
อ่าครับ
แล้วก็จะทำให้โชยุ มีความเค็มที่บางลงไป
อ๋
อืมครับ
นะครับ
อครับ
เราจะต้องมีขิงดองด้วย
คือขิงดองอ่า
ทานกับขิงดองด้วยนะครับ
อ่าครับ
อันนี้ครบเครื่องแล้ว
อ่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูแซลมอนซาชิมิของพวกเรานะครับเดี๋ยวเราเอาให้เพื่อนๆดูชัดๆดีกว่านะครับนี่เลยนี่
นี่
ลา อ่าก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแซลมอนซาชิมิของเรานั่นเอง
ใช่ครับสุดยอดไปเลยน่ากินมากเอ้ยเดี๋ยววิกเตอร์ทำอะไรฮะ
ก็เอาไว้ให้แม่ไงพอด
จับบ้าเหรอฮะนี่ทำมากินด้วยกันเดี๋ยวตีมือแตกเลยนี่ฮะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อปลาหมอดิบมาคืน
มันไม่เหมือนกัน
บ้าเหรอมันกินได้ที่ไหน
เอา
มันกินดิบไม่ได้ครับว่าหมอดิบอะ
อืม
โอเคอย่างแรกพี่โพสสองคนเลิกทะเลาะกันก่อนนะครับแล้วมาขอบคุณคุณครูก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณครูเองมากเลยนะครับที่มาสอนเราทำเมนูน่าทานแบบนี้นะครับขอบคุณคร
ครับผม
ขอบคุณคร
คัรับผั
บ
บ
มสวัสดีครับ
ครับ
พอแล้วหยุดวางเลย
เดี๋ยวและสำหรับตอนนี้นะครับความรู้รอบครัวดีๆก็รออยู่แล้วครับในช่วง
ก็เดี๋ยวซื้อมาฝากไง
Cooking Tips
Cooking Tips
เอ้ยเดี๋ยวเอาไปให้แม่ไงเฮ้ยอย่า
ปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือเดี๋ยวนี้ปล่อยมือเลยปล่อยมือเลย
ไม่